สนับสนุนโดย Cooler Master ประเทศไทย บ้าไปแล้วจอมอนิเตอร์ gaming ราคาประมาณ 2,000 บาท ประกันถึง 3 ปี ก็เล่นเกม Monster Hunter Wilds อยู่เหมือนกันนะ สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาแนะนำตัวจอมอนิเตอร์ของตัวแบรนด์ Cooler Master อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งโมเดลนะครับ เรียกว่าเป็นตัวรุ่นน้องเล็กสุดเลยแล้วกันนะครับ กับตัวรุ่นที่ชื่อว่า GA22FC นั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกว่าจุดเด่นมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของตัวราคาเท่านั้นนะครับ ผมเองต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับ กับสตุ้งสตางค์ที่เพื่อนๆจะจ่ายออกไปนะครับถือผมมองได้เลยนะครับว่าใครจะเอาเป็นตัวจอหลักนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเอาเป็นตัวจอสำรองก็ได้เหมือนกันนะครับและสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ใช้กับสตุ้งสตางค์ที่ได้จ่ายออกไปในราคาประมาณ 2,000 บาท ผมกล้าบอกได้เลยนะครับว่าดูแล้วมันค่อนข้างที่จะมีความคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าบางคนอย่าลืมนะครับ ซื้อจอมอนิเตอร์นะครับเอามาใช้งานราคาหลักหลายหมื่น แต่ดูแล้วโอ้โหเรียกว่าแทบจะใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้ไม่ใช่ครอบคลุมนะครับ แต่ทาง Cooler Master เหมือนกับรู้เลยนะครับว่าพยายามตัดนู่นตัดนี่ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีทางด้านซอฟต์แวร์อะไรเข้ามาช่วยต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ตัวจอมอนิเตอร์ gaming ตัวนี้สามารถที่จะเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A ในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่ในตัวงบประมาณราคาประมาณ 2,000 บาทจะทำได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของตัวประสบการณ์ในการใช้งานของผมนะครับ ผมเองต้องมาแนะนำเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับกับตัวสเปคต่างๆ และก็ในเรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อกันนิดนึงนะครับ เรียกว่าเพื่อนๆที่เห็นตัวหน้าจอตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นขนาดแบบ 4:3 นะครับ เพราะเพื่อนๆบางคนไปมองว่าเฮ้ยหน้าจอแบบราคา 2,000 ประมาณ 2,000 บาทเนี่ยสร้างออกมาเพื่อทำให้ เกมเมอร์ในยุคแบบเด็กหนวดนะครับยุค 80 90 เล่นกันเหรอแบบ 4:3 ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้แบบ 16:9 แล้วนะครับ ดังนั้นมันก็คือเป็นแบบ wide screen นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A ในยุคปัจจุบันได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยที่สัดส่วนไม่ได้มีการผิดเพี้ยนแต่อย่างใดนะครับ และก็ตัวขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ขนาดความกว้างอยู่ที่ 21.45 นิ้วนะครับ ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 21 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่แบบกระจุ๋มกระจิ๋มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พอมันเป็นขนาดที่เล็กแบบนี้ โอ้โห น้ำหนักก็เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าน้ำหนักมันแบบเบาหวิวเลยนะครับ ผมถือได้มือเดียวจับเนี่ยแบบสบายๆเลยนะครับ ประมาณ 2 กิโลหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตเชื่อมต่อบริเวณต่างๆที่อยู่ด้านหลังก็มีการออกแบบได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามเป็นเหลี่ยมสันให้แบบดูแบบเป็นกิมมิค ไม่ได้เรียบทื่อนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวชนิดหน้าจอนะครับ เป็นแบบชนิดแบบ VA นะครับ VA แสดงตัวเม็ดสีต่างๆเนี่ยได้ถึง 16.7 ล้านสีนะครับ ก็เป็นไปตามสเปคมาตรฐานของตัวจอมอนิเตอร์ราคาระดับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อัตราตัว refresh rate นะครับ อันนี้แหละนะครับที่ ทาง Cooler Master ก็เหมือนรู้นะครับว่าถ้าทำมา 60 Hz เนี่ยมันจะบอกว่าเป็นจอ gaming เนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันต้องมากกว่า 60 นะครับ เพราะตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 100 Hz นะครับ 100 Hz ผมมองว่าเหลือๆนะครับ เพราะบางคนโอ้โห 120 160หรือว่าจะไป 200 กว่าๆนะครับ เอามาทำอะไรเพื่อนๆ เอามาดู YouTube นะครับ เล่นอินเทอร์เน็ต โอ้โห เสียของใช่ไหมครับ แต่เนี้ยมีอยู่ใน 100 เฮิร์ตซ์นะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตก็ลื่นไหลในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้แย่นะครับจะมาเล่นเกมเหรอ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ราคาที่เพื่อนๆจ่ายไปเป็นไงครับ ประมาณ 2,000 บาท โอ้โห ไม่เสียของแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวความละเอียดนะครับของตัวหน้าจอนี้อยู่ในระดับความละเอียดแบบ Full HD นะครับก็ถือว่าเป็นตัวสเปคมาตรฐานนะครับกับในตัวราคาแบบย่อมเยาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ VGA มาให้อยู่นะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าไอ้ VGA เอามาทำไมเนี่ยใช่ไหมครับ เพราะอย่าลืมว่าตัวจอมอนิเตอร์ที่มีราคาประมาณนี้ บางคนอาจจะโยกนะครับ เอาไปใช้กับการใช้เป็นตัวจอมอนิเตอร์ที่เอาไว้เสียบกับอุปกรณ์ device ในยุคแบบสมัยเก่าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบางคนก็ยังคงใช้ตัวระบบบันทึกภาพนะครับ ตัวกล้องวงจรปิดนะครับ หรือว่าระบบคิดเงินต่างๆ ที่ยังเป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะครับของตัวเครื่อง device ต่างๆ ที่เป็นแบบ VGA อยู่นะครับ ก็เรียกว่าตัวจอมอนิเตอร์นี้ก็ยังคงให้ความสำคัญกับตัวอุปกรณ์ device ในยุคสมัยก่อนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันก็มาพ่วงด้วยตัวเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันด้วยแล้วเหมือนกันนะครับ กับตัวพอร์ตเชื่อมต่อแบบ HDMI ให้อีก 1 พอร์ตนะครับ ดังนั้นพอร์ตการเชื่อมต่อของตัวสัญญาณภาพ interface นะครับ มีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ VGA และก็ HDMI นะครับ แล้วก็มีรูของตัวเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ตัวจอนี้ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ จะเสียบไฟตรง แบบ 220 โวลต์เลยไม่ได้นะครับ ต้องใช้อะแดปเตอร์ในการแปลงไฟนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของตัว พอร์ต HDMI นั้นเป็นเวอร์ชัน 1.4 นะครับ เวอร์ชัน 1.4 ตอนแรกผมก็แบบ มันจะไหวเหรอนะครับ 1.4 มันดูเก่าไปหน่อยหรือเปล่านะครับ แต่ก็เอาเหอะนะครับ ขึ้นชื่อว่า HDMI แล้ว เดี๋ยวถ้าลองเปิดมาก็คงจะได้รู้กันนะครับ ว่ามันจะไหวจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการติดตั้งก็ง่ายมากเลยนะครับ เสียบขาตั้งปั๊บนะครับ ใส่ stand ปึ้งนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เพราะตัวจอมอนิเตอร์นั้นมันน้ำหนักเบานะครับ ไม่ต้องมาพะวงนะครับว่าจะไปกระทบกระแทกหรือว่ายกไหวไม่ไหวนะครับ มันเบาจริงๆนะครับ ดังนั้นผู้หญิงเด็กๆนะครับทำในการประกอบได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัววัสดุต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะมีการออกแบบได้ ค่อนข้างที่จะดูแล้ว มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะ ลืมบอกเพื่อนๆไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวปุ่ม control นะครับที่เป็นคล้ายๆเป็นก้านอนาล็อกนะครับอยู่ในบริเวณด้านหลังนะครับในการโยกปรับ control ต่างๆนะครับก็เป็นแบบสไตล์ของทาง Cooler Master อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าให้มาแบบครบครันนะครับแล้วก็ยังมีตัวช่องเจาะสำหรับใส่ตัว arm นะครับตัวแขนจับ คราวนี้มาทำการทดสอบในการเล่นตัวเกมกันเลยนะครับ เรียกว่าผมเองหยิบตัวเกมระดับ Triple A ที่เพิ่งออกใหม่มาแบบสดๆ ซิงๆ กันเลยนะครับ อย่างเช่นตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 16 นะครับ ที่เพิ่ง port มาให้ในทางฝั่ง PC นั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกว่าผมเองสามารถที่จะมานั่งเล่นแบบใกล้ๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ตัวจอมอนิเตอร์ที่มีขนาดความกว้างหรือว่าความใหญ่เนี่ยโอ้โห ที่มากกว่า 21-22 นิ้วเนี่ย ก็อาจจะต้องถอยร่นออกมาหน่อยนะครับ แต่พอมันเป็นขนาดแบบ 21-22 นิ้ว ก็ถือว่า เข้าไปดูแบบใกล้ๆนี้ได้แบบค่อนข้างที่จะสบายตานะครับ แต่อันนี้ไม่แนะนำนะเพื่อนๆ เดี๋ยวสายตาจะเสียเอานะครับ แต่ลืมบอกเพื่อนๆไปในเรื่องของตัวความสว่างของตัวหน้าจอนะครับ ก็แปล่งออกมาได้ถึง 250 nit นะครับ ถามว่า 250 nit บางคนอาจจะบอกว่าต่ำจังนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันก็สามารถที่จะสู้แสงสภาพภายนอกนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเปิดไฟในห้องกี่ดวงนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเปิด 3-4 ดวงนะครับ ถามว่ามันจ้าไปจนกลบในเรื่องของตัวแสงสว่างของบนตัวหน้าจอไปเลยไหมก็ต้องบอกนะครับว่าไม่นะครับ detail รายละเอียดต่างๆ ที่เล่นตัวเกมอยู่ก็ค่อนข้างที่จะออกมาได้ครบครันนะครับ หรือจะเล่นในที่แบบมืดๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าตัวความสว่างของหน้าจอนั้นจ้าหรือจัดมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ในตัวเกมต่างๆนะครับ ก็ลองหลายๆเกมเลยนะครับ เกมที่มีการเคลื่อนไหว movement เร็วๆนะครับ Valorant นะครับ ก็เรียกว่ามันก็ตอบสนองได้ไม่มีการฉีกขาดของตัวภาพให้เห็นนะครับ เพราะว่าในเรื่องของตัว Response Time นะครับ ก็อยู่ที่ 1 millisec แบบ MPRT โอ้โห เรียกว่าครบจริงๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่ามันจะเกิดการฉีกขาดหรือเปล่าระดับ 1 millisec ก็ถือว่า ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวฟังก์ชัน ในเรื่องของการปรับแต่ง config นะครับของตัวการ control ค่าสีต่างๆ ก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบครันในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับแต่งได้อย่างสะดวกง่ายนะครับ หรือถ้าใครที่แบบเบื่อนะครับ ไม่รู้จะ ปรับยังไงดีนะครับ ดูแล้วค่อนข้างที่จะวุ่นวายไปนะครับ แต่อยากจะให้ภาพมันดูแบบสว่างๆคมๆหน่อยหรือว่าชัดๆ ก็ให้เลือกมาปรับที่ตัวระบบของตัว Advanced DCR เลยนะครับ แต่ยังมีในเรื่องของตัวฟังก์ชันช่วยเสริมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนับในเรื่องของตัว FPS counter นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว crosshair นะครับ เป็นตัวเป้านะครับ ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะใช้เป้าในลักษณะแบบไหนสำหรับคนที่เน้นเล่นตัวเกมแนว FPS นะครับ ก็เป็นตัวช่วยในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปเรามาทำการทดสอบตัวจอนี้กับตัวเกม Monster Hunter Wilds บนตัว PlayStation 5 กันต่อเลยนะครับ เรียกว่าโอ้โหสิ่งที่เพื่อนๆได้มานะครับกับราคาให้คิดไว้ในใจนะครับประมาณ 2,000 บาทนะครับอย่าเอาไปเทียบว่าโหมันเป็นตัวจอราคาหลายพันนะครับอย่าลืมว่าเราจ่ายไปในราคาประมาณ 2,000 บาทนะครับถึงแม้จะเป็นในเรื่องของตัวความละเอียด Full HD ก็ตามนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวอัตราการ refresh rate นะครับที่อาจจะไม่ได้ถึงมากกว่า 60 Hz นะครับ เพราะว่าตัวพอร์ต HDMI ของจอมอนิเตอร์ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชัน 1.4 อยู่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการมองด้านข้างนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ด้านข้างนะครับ สีนะครับที่จะเริ่มเพี้ยนเพี้ยนจะอยู่ตรงขอบขอบนะครับ เพราะตัวสเปคเขาบอกไว้ว่า องศาในการมองเนี่ยจะได้ถึง 178 องศานะครับ ผมก็มองประมาณนี้นะครับมันจะเริ่มมืดๆหน่อยตรงขอบขอบนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ถ้าจะเล่นเกมในมุมนี้จริงๆนะครับ ถามว่าเล่นรู้เรื่องไหม รู้เรื่องนะครับ เล่นได้อย่างดีแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องถามเพื่อนๆแหละว่าจะเล่นไหมในมุมแบบนี้นะครับ ในมุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะบอกว่าเป็นข้อด้อย อีกจุดหนึ่งก็ว่าได้นะครับ จะบอกว่ามันด้อยเหรอ โอ้โห 2,000 บาท มันก็ต้องมีบ้างแหละใช่ไหมที่จะต้องตัดออกใช่ไหมครับ เพราะราคามันเป็นตัวกำหนดไว้อยู่นะครับ ก็เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับว่าตัวจอมอนิเตอร์นี้ไม่ให้อะไรมา เรียกว่ามันสำคัญด้วยเหมือนกันนะผมมองนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวช่อง audio out นะครับ หรือว่าตัวแจ็คไอตัวรู 3.5 มมสำหรับเสียบหูฟังนั่นแหละนะครับ เพราะว่าถ้าคนที่เอามาใช้บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 เนี่ยเรียกว่า มันจะเป็นใบ้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นใบ้เพราะมันไม่มีลำโพงใช่ไหมครับ ตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้มีลำโพงแบบ built-in มาให้นะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ไปใช้บนตัวทางฝั่ง PC อยู่แล้วคงไม่มีปัญหา เพราะว่าตัว Sound Card นะครับก็เป็นค่า default ที่อยู่บนตัวเมนบอร์ดกันอยู่แล้วในยุคปัจจุบันนะครับ ก็สามารถใช้ตัวช่อง 3.5 มม นะครับ หรือว่าจะเป็นลำโพงที่เป็นแบบ USB ก็ได้ ดังนั้นถ้าใครที่จะมาใช้บนตัวเครื่องเกมคอนโซล PlayStation 5 นะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ ควรที่จะมีตัว ลำโพงที่เป็นแบบ USB ติดไว้ด้วยสักตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าเสียบเพียงแค่บนตัวเครื่อง Play 5 นะครับ แค่นี้ก็จะช่วยยกระดับนะครับในเรื่องของตัวฟังก์ชันของตัวจอมอนิเตอร์ GA 22FC ตัวนี้ให้ดูมีความครบเครื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือคนไหนไม่อยากจะใช้ลำโพงนะครับ เป็นสตุ้งสตังที่มันเปลืองขึ้นมานะครับ ก็ไปใช้ทางออกอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ผ่านตัวจอย DualSense นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว headphone ที่เป็นแบบบลูทูธอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เรียกว่ามันมีทางออกเสมอนะครับ กับตัวจอมอนิเตอร์รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่า เยี่ยมนะครับ กับราคาที่ได้จ่ายออกไปประมาณ 2,000 บาทนะครับ ผมก็ถือว่าสิ่งที่เราได้ออกมาได้กลับมานะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับตัวเม็ดเงินที่ได้ไปแหละนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ดูแล้วมันค่อนข้างคุ้มค่ามากจริงๆ ก็คือในเรื่องของการรับประกันนะครับ ผมมองว่าประมาณ 3 ปีเนี่ยก็ถือว่าโอ้โห เยอะนะ 3 ปีนะครับ 2,000 กว่าบาท ประมาณ 2,000 นะครับ อันนี้แหละก็เป็นตัวประสบการณ์นะครับที่ผมเองได้ทำการทดสอบแล้วก็ใช้งานแล้วนะกับตัวจอตัวมอนิเตอร์รุ่นนี้ของทาง Cooler Master และเอามาบอกกล่าวเพื่อนๆกัน ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ หรือว่า อยากจะลองดูหน่อยนะครับ ก็ลองกันดูได้นะครับ เพราะราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ใครจะเอาไปใช้เป็นตัวจอสำรองนะครับ หรือว่าจะไปใช้กับตัวกล้องวงจรปิดต่างๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าตัวการกินพลังงานก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แถมในเรื่องของตัวน้ำหนักก็เบาอีกด้วยนะครับ อันนี้แหละก็เป็นตัวจอมอนิเตอร์ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆ อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งโมเดลของทาง Cooler Master นะครับ กับตัวรุ่น GA22FC นะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับตัวสินค้าต่างๆของทาง Cooler Master นะครับ ที่ผมจะทยอยเอามาแนะนำเพื่อนๆกันต่อไปนะครับ ในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ